เดี๋ยวนี้เล่นรหัสสำรองก่อนนะครับทำภารกิจ ผมจะเอาชุดเวนอมทั้งสองรหัส ตอนก่อนที่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ทำการเล่นไอ้รหัสหนึ่งอะเล่นใน Free Fire Max ส่วนอีกรหัสหนึ่งเล่นใน Free Fire ธรรมดา แล้วผมก็แยกหน้าจอเป็นแบบโคตรโคตรก๊อตอะ เล่นอีกไม่กี่นาที ซึ่งรหัสนี้เพื่อนไม่มี คือผมเข้าทุกทีมอะ เพราะผมอยู่แพลตินัมผมไม่ได้กลัวว่าแรงมันจะตกหรือว่าแรงมันจะขึ้น ว่าแรงหนึ่งดาวคือยี ไม่ เจอแต่ทีมขยะ นี่ไงขยะ โทษ แต่จริงๆว่าผมอยากเล่นทีมนะทุกคน ใช่ผมอยากเล่นทีม อันนี้ใครไม่รู้อ่ะ ผมลองสุ่มๆคนเข้ามาเนาะ เขาจะเล่นกับเราหรือเปล่าเพราะมันแบบ เจโด เข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกแล้วทุกคน กูว่าแล้วไงล่ะ ไอ้เหี้ยคิดว่าแรงสูงเท่มากมองไกลๆ ไม่ได้หรอกไอ้เพราะแบบแต่งตัวดีๆเข้ามาเดี๋ยวมันก็ออก กูสุ่มก็ได้
ครับ รีบบอก
ไม่เล่นก็ออกเหี้ยง่ายๆไม่ได้ต้องการให้แบบอ้าวได้โปรดรอผมด้วย ไม่เอาครับ ช้าไอ้เหี้ยผมจะได้เล่นไหมเนี่ย แล้วกดยกลงยกเลิกไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนชุดหรืออะไรไหมแต่ผมเตะออกแล้ว ธรรมดา โอ้โห เลขห้องยังสวย 005060 ขออีกรอบ
สวัสดีครับ คน
ฟังเสียงแล้วโคตรดีใจเลยครับ เนี่ยอยู่ดี3,200ก็ไม่ได้ตึงอ่ะ3,200ก็งั้นๆนะเดี๋ยวสมัยนี้คือ3,200นี่คือแบบธรรมดา คนดู8คน หาห้องก็นาน เพื่อนเกมไม่เพื่อน รับให้หมดอะ เปิดรับสมัครหาคนเข้าแคนครับแคนนี้สร้างมานานแล้ว ดู4 วันที่แล้วออกรหัสผมเองอายุโอเค ไปเอาเซเนโม เวลาเอาคุณบอกช้าไปนิดนึง ทิ้ง UID ไปเลยครับถ้าผมเล่นด้วย ผมสุ่มทีมมาแล้วไม่ทัน รู้สึกช้าๆจะโดเจอสายเติมว่ะ สายเติมตัวเดียวที่จะสายฟรีใช่ปะ ผมก็เติมครึ่งหนึ่งฟรีครึ่งหนึ่งอะเนาะรหัสเนี่ย เติมมาไม่ประมาณสัก200อะรหัสเนี้ยนะแค่200เท่านั้นแหละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
สู้ยังมีสาย กูรู้แล้วว่าทำไมถึงช้า กูปรับกราฟิกสูงสุดไว้ ทุกอย่างเลยผมเอาไปเข้าโซนมาไปถ่ายรูปอะไรมา ไม่เข้าใจว่าแม่งไปก็ไม่ถึงจะไปทำไม ตายกูว่าตาย เสร็จมึงแน่ตัวเนี้ย แต่ถ้ามึงได้ปืนก่อนกูก็เสร็จมึงละ ซึ่งล่านี้เป็นรหัสสำรอง ค่ะดู skill เคลลี่ข้างล่างหนึ่งอะ ผมจะไม่อัพด้วยนาน นาน XM8
เยี่ยมเลย
มันมีปืนที่ดีกว่า AN ไหมวะ กูเสี่ยวจะไปช่วยเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวจะตายห่าเอา เอาไอ้แค่ปืนนี้แหละ กำลังมาช่วยแล้ว เอาไอ้เหี้ยแล้วเหลือผมคนเดียว เฮ้ยเหี้ยทีมคุณภาพ ฆ่าตัวตายแม่งเลยนะ มันฉลาดไง ตัวที่มันยิงไปไหนหรอวะ เอ้ยเหี้ยกระตุก เดี๋ยวกูไปจับขานะ ก็ไม่ได้จับจริงๆด้วยแหละ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราแก้แค้นให้นายแน่ เห็นปืนอักนี่มันจะแจก skin ฟรีอะถ้าคนดูครบ300,000อะ ไอ เหมือนพี่ปิมจะหมดกับปืนนี่ไปเยอะ พอมันเอามาแจกฟรีเขาจะรู้สึกไงวะ ออกไป2แล้วครับ ออกไปดีเนี่ยอีกเหรียญเดี๋ยวกูชุบเพื่อนได้แล้วเนี่ย ออกไปเถอะ ชุดกับปืนไอ้แกมแปดอันเนี้ยโคตรเข้ากันนะ ตัวนั้นกูโคตรอยากรู้เลยว่าตัวนั้นอยู่ไหน ตายเนี่ยชุบก่อนเลยหนึ่งคน ขอโทษนะเพื่อน กูชุบยากแล้วแหละ ถ้าผมยิงมันได้นะผมจะเต้นใส่ก่อนเลย ความสุข ไอ้เชี่ยครูต้องหวยสัตว์โอ้ ควายแรงแดงซุ่มมาเจอแรงแคทแรงโก สภาพ ยังอยู่ไหมคนนั้นจะเล่นด้วยอ่ะ ถ้ายังอยู่ก็ทิ้งไอดีไว้เลยที่ผมแอดไว้ นั่นไม่ศูนย์โอ้ ดู 3,100ว่า ไม่กูแรงแค่นี้กูสู้ไปเจอพวกแรงพวกนี้ปะ เนี่ยกดออกก็โง่ไอ้เหี้ยแรงตกเป็นควาย
เห็น
เรามาเป็นครอบครัว
คิดว่าเขาจะให้ผมเล่นด้วยไหม
เป็นนะ เฮ้ยวันนี้ดีเจไม่ออนวะ
ดีเจ
เอ้ยนี่ไงดีเจอยู่ในเกมอ่ะโน่
มันจะเล่นไหมโอ้
ดีเจ
ไอ้มีอีกผู้หญิงนั้นเป็นผู้ แบบมันโอนไหมไอ้ที่มันมาเอ็กกับเราด้วย
ใครวะ
ไอ้ที่มันมาเอ็กกับเราอ่ะยาวไปไวยาวไปเลยอ่ะยาวไปวัยรุ่น
ไม่เห็นมันออนที่ไหน
เออ
มันชื่ออะไรนะ
ไม่รู้เลย แต่ไม่ต้องตามหาคลิปก็ได้ คุณนะ ไปอยู่ที่ไหนไม่ใช่
ใครอ่ะ
ไม่เล่นสักทีให้น่าเบื่อ แม่งเฮียกดเล่นเองเลยง่ายกว่า กูจะรอพวกชักช้าลีลาป่านนี้กูได้จบ2-3เกมแล้ว เฮ้ยลา อยากลงแรง1-4ว่ะเมื่อกี้นะแบบ แรงรหัสนี้กับรหัสสำรองแม่งก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก แรงเสีย หัวแตก ไม่โดน
First blood. Double kill.
ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ รหัสนี้สกินปืนดีๆก็ยังพอมีอยู่บ้าง
First blood.
Double kill.
เท่าที่กูเห็นเมื่อกี้นี้ดูเหมือนว่ากูยิงโดนทุกตัวเลยนะดู damage ดิ ไอ้เชี่ย damage เยอะสุดไม่ได้ kill ด้วย
Triple kill.
ฮะ วิดีโอสมศพกูไม่ช่วยยิงกันด้วยครับยิงกันเองนะครับ ไม่ชอบไอ้เหี้ยเรายิงไปซ้ำศพชาวบ้านเขา เล่นเองด้วยเหี้ยกูไม่ช่วยด้วย ยังเห็นสภาพคนตึงเขาเล่นกัน ดูเหมือนจะต้องป้องกันตัว ไม่ชุบ
First blood.
ไม่ชุบครับ ไม่รู้ว่าใครไปซ้ำศพใครเอาไว้อะแต่กูไม่ชุบอะ
Double kill. Triple kill.
ผมจะไม่ยิงแล้วผมจะวิ่งเข้าวงเฉย
First blood.
ไม่ช่วยครับให้มันโดนยิงให้ตายครับ ถ้าคนนี้ไม่ตายผมก็จะไม่ยิง
Double kill. Triple kill.
ยิงได้เนี่ย อีก11 นาที เอ้ยไม่ใช่ดิ21โอ้โหไอ้เชี่ยนานเหมือนกันนะเนี่ย เวลาที่ผมต้องการ ไหน เฮ้ยมีท่าปักธงด้วยนะรหัสเนี่ย มุกเดิมเลย เชียโต ผมอยากจะได้แลกชุดได้รหัสนี้จะได้มีชุดเท่ๆสักทีใช่ชุดเท่ๆไม่มีเลยรหัสนี้ ผมว่ามันทรงผมมันเท่อะก็จะเอาแค่ทรงผมแหละไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่มาแลกอย่างแบบแลกชิ้นได้ผมอาจจะเอาแค่ผม กับเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้าอ้าวเหี้ยทั้งชุดเลยนี่หว่า เชี่ยลืมไปไม่มีอล็อก จะดิ้งหัวเขาแล้วเอ้ยจะเปิดอล็อกเขาแล้ว แพ้
First blood.
ดูสเต็ปเก็บสี่
Ace.
กูว่าแล้ว ทำศพดิทำศพไม่ทำอะไรวะ ดีแล้วไม่ต้องซ้ำหรอกทำสิ่งที่ดี โปอะไรเหี้ย ชุบกันเองด้วย
First blood.
หลบดิเหี้ย
Ace.
เฮ้ยไอ้เชี่ยไรวัววางไม่ได้คืออะไรวะ โอ้โคตรแม่มเลย ไอ้วัววางไม่ติด เยี่ยมเกมคุณภาพ กระสุนเยอะมากมั้ง กูยิง2 นัดกูก็พอแล้วเนี่ย
First blood.
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ตามมา
Double kill.
Ace!
ทำไมกูมองไม่เห็นวะไอ้เหี้ย ทีมมันที่นั่นก็คิวอยู่คนเดียวเลย
First blood. Double kill. Triple kill.
ทีมกากกากแบบฟ้ากาก อีกเกมเดี๋ยวก็จะจบแล้ว ภารกิจเสร็จแต่ผมเข้ารหัสหลักเลย
First blood.
ไอ้เหี้ย ขอโทษครับสำหรับคำหยาบคาย อารมณ์ในเกมมันล้วน ไม่ไหวแล้วคือแบบ
Double kill.
ฮะ เดินยังบอท ยิงไม่โดน
Double kill.
เราเก็บสีดูเกมเนี้ย มีฟาร์มาร์ละ ไอเกมเมื่อกี้เป็นฟาร์มาร์เอ็กก็ไม่อยากจะใช้ด้วย ดูเกมนี้เล่นฟาร์มาร์ต้นเกมนี่อาจจะชนะเพราะว่า ใช้มาบ่อยมาก สับไม่โดน
First blood. Double kill.
ช่างมันเถอะ
Triple kill. Ace.
ทีม เยโดซ้ำศพ ขอนาตาตัวก็ได้นะ AW อะ